สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อวานทำอยู่ชั้นสิบห้าแล้วทีนี้ลืมเอาพันไปนะคะ ตอนนี้ก็คือขึ้นมา ขึ้นมาเอาพันมาเอาขวด ขึ้นมาก่อนใครเลย เงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกใคร นี่นะคะ เมื่อวานเก็บไว้แล้วทีเนี้ย มีคนใหญ่คนโตเขามาดูสถานที่นะคะ แล้วเราก็มาเขาหัวหน้าบอกว่าให้ไปแอบให้ไปแอบในห้องนะคะ ก็คือแบบว่าเขามาขอดูห้องเหมือนจะมีคนมาลงทุนร่วมกับโรงแรมอะไรประมาณนี้ แล้วทีนี้เขาบอกว่าเออ Phuthita อย่าเพิ่งกลับนะแอบในห้องก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนว่าเขาต้องการความช่วยเหลือเราก็ช่วยเขาประมาณว่าเหมือนเขาอยากดูห้องนี้เราก็เปิดให้ดูอะไรประมาณนี้นะคะ ลืม โอเค กลับไปไปกลับไปชั้นเก้าค่ะ วันนี้ทำงานชั้นเก้า ไหนนี่ <laughs> อุปกรณ์ทำมาหากินช่อนะคะ ประตูเยอะมากโรงแรมนี้บอกเลย ห้องเก็บของนะคะ ทุกๆชั้นก็จะมี ภาพ นี่ สวัสดีค่ะทุกคนช่อค่ะ กว่าจะมาถึงชั้นเก้า <laughs> หอบพลุงพลังนะคะ รีบมาทำงาน รีบไปเอาพัน รีบไปเอาขวดที่เราลืมเมื่อวานนะคะ เมื่อวานได้ยี่สิบโครนก็ประมาณหกสิบบาทนะคะ ก็มันจะมีขวดใหญ่เนาะ ขวดใหญ่ก็คือสองโครนหกบาทนะคะ สองขวดก็สิบสองบาทอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน เราก็เลยแบบว่าโอเค ไม่ได้แล้ว เราทำงานหนัก เราต้องมีรายได้เสริมนู่นนี่นั่น ก็เลยรีบมานะคะ แล้วรีบมาก็รีบขึ้นไปเอาขวดชั้นสิบสอง แล้วทีเนี้ยเพื่อนของช่อที่ช่อฝากงานนะคะ ทุกคน ช่อเคยบอกนางว่าแก มันที่โรงแรมที่โรงแรมเนี้ยมันจะมีกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่งนะ คือคือช่อไม่รู้ว่าตอนที่เขาส่งสัญญางานอะให้นางอะนางได้อ่านหรือเปล่า เขาบอกว่าห้ามถ่ายรูปห้องอ่า ลงในโซเชียล คือข้างนอก ตรงอะไรนะคะ ตรงทางเดินลิฟต์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะคะ ถ่ายรูปได้หมด หรือว่าแม้แต่ในห้องเก็บของคือถ่ายได้ แต่เขาห้ามถ่ายในห้องลูกค้านะคะ ก็จะเห็นเตียงเห็นที่ชงกาแฟเห็นก็คือข้างในอะไรประมาณนี้นะคะ เห็นหมดเลย แล้วทีนี้เพื่อนชอบมันเหมือน ชอบเข้าใจนางแหละ นางคงจะตื่นตื่นตาตื่นใจกับห้องนะคะ นางก็เลยถ่ายรูปลงโซเชียลแล้วไอ้ถ่ายลงโซเชียลอ่ะมันไม่เท่าไหร่แต่มันแฮชแท็กด้วยทุกคนคือแฮชแท็กคอลเลโทเน็ตแล้วทีนี้คนมันเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เขาบอกว่า เออ มันเป็นกฎนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เขาก็มาคุยกับช่อช่อก็เลยบอกว่า upp till dig เลย แล้วแต่คุณเลยคุณจะจัดการนะยังไงก็แล้วแต่ เพราะว่า เออเราอะแนะนำเราอะแนะนำลูกลูกน้อง เราแนะนำคนมาทำงานให้คุณ ส่วนเขาผิดกฎนั้น คุณเป็นคนจัดการเองเลยว่าคุณจะเอาแบบไหน นางก็เลยบอกว่า อันนี้เป็นครั้งแรกของ อันนี้เป็นครั้งแรกของนาง นางจะไม่ นางแค่เตือนนะคะ ถ้ามีครั้งที่สอง ที่ยังแบบว่าถ่ายรูปตัวเองแล้วก็ถ่ายรูปกับบริเวณที่เขาห้ามอ่ะนางก็จะให้ออกนะคะ เราก็แบบ upp till dig ก็คือแล้วแต่คุณเลยนะคะ เพราะว่ามาถามช่อถามว่าเออช่อฉันจะเอาเพื่อนเธอออกไหมไอ้ฉันอ่าฉันจะให้เพื่อนเธอออกอย่างงู้นอย่างนี้ดีไหมไม่เกี่ยวกันค่ะทุกคน ช่อเป็นคนฝากงาน ช่อเป็นคนแนะนำเขามาให้ทำงานที่นี่ เพราะว่าคือต่างคนก็ต่างมีผลประโยชน์ เราแนะนำคนที่ทำงานเป็นมาให้อ่าบริษัทนี้ ส่วนเขาทำผิดกฎบริษัทนั้นอะบริษัทจัดการยังไงก็เรื่องของเขาเลยค่ะนะเราก็เลยเราก็เลยคุยกับเพื่อนบอกว่า อันนี้มันเป็นความผิดของเธอนะ นางก็บอกว่าตอนที่เขาส่งมาให้อ่ะนางไม่ได้อ่านรายละเอียด เราบอกว่าจริงๆอ่ะมันต้องมีมันต้องอ่านรายละเอียดทั้งหมดเลยนะ นางก็บอกว่าเออนางรู้สึกผิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่า ครั้งเนี้ยเขาจะให้เธอนะเขาจะตักเตือน แต่ถ้ามีครั้งที่สองที่เธอยังถ่ายรูปตัวเองฮัลโหล <laughs> เพื่อนมา เพื่อนมา เพื่อนเปิดประตูมาต่างคนต่างตกใจ เพราะว่าเราก็อยู่ในห้องนางก็เปิดประตูนะว้ายตกใจเราก็ตกใจ นั่นแหละค่ะนางก็มีทั้งหมดอ่ะสี่ชั้นนะคะ วันนี้เมื่อวานชอบมีสี่ชั้นนะคะ แต่วันนี้มีอยู่สองชั้น วันนี้นางมีอยู่สี่ชั้น ก็คือแต่ละชั้นก็จะมีอยู่ประมาณห้องสองห้องอะไรอย่างเงี้ยวันนี้นางไอช่อทำอยู่ชั้นเก้าตอนนี้เนาะนางมีอยู่ชั้น นางมีอยู่ห้องหนึ่งชั้นเก้านะคะ แต่ว่าลูกค้ายังอยู่ แต่ว่าช่อเห็นแล้วล่ะว่าลูกค้าของนางออก เราก็บอกว่า vänta lite ก็คือรอก่อน ฉันเห็นลูกค้ากำลังแพ็คของที่จะออกแล้วนางก็บอกโอ๊ยฉันไม่รอแล้วฉันจะไปชั้นอื่นก่อนนะคะ คือทุกๆนาทีอ่ะมันจะมีค่านะคะ ทุกคนก็คือแบบต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแต่สนุกนะคะ ทุกคนสนุกอ่ะสำหรับช่อนะช่อทำงานแบบว่า happy ช่อก็คิดว่าสนุกมาค่ะแล้วก็ตาม <laughs> ยังไม่จบกับเรื่องเพื่อนนะคะ เราก็เลยบอกว่าแล้วแต่บริษัทจะตัดสินเลยว่า จะทำโทษเขาแบบไหนนะคะ ว่าจะให้เขาออกหรือว่าจะให้เขาพักงานหรือว่ายังไง แต่ว่ามันเป็นความผิดครั้งแรกของเพื่อนช่อนะคะเขาก็แบบว่าเขาจะเตือนก่อนเขาจะเตือนก่อนแต่เขาจะไม่ให้พักงานเขาจะเตือนก่อนว่าอย่าทำอีกนะ อ่า แล้วทีนี้เราก็บอกว่า upp till dig เลยนางก็เลยบอกโอเคงั้นก็ตามนี้ค่ะทุกคนเราก็เลยไปคุยกับเพื่อนบอกว่าแกแกต้องอ่าน แกต้องอ่านรายละเอียดให้หมดนะเอ่อกับกับใครก็แล้วแต่ช่อจะมีฝากงานอยู่สองคนนะคะ ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งพี่ทิพย์พี่ทิพย์เนี่ยช่อเราคุยภาษาไทยด้วยกันช่อจะบอกกับพี่ทิพย์เลยบอกว่าฮัลโหล <laughs> เอียน
Ja! Igår jag glömde.
เรากลับมาดู <laughs> โอเคค่ะทุกคนขอให้ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะไปแล้ว เริ่มทำงานกันแล้วทุกคนก็เลยจะมานะคะ ก็เลยไม่มีอัดคลิปเป็นส่วนตัวนอกจากที่ช่อจะไปนั่งอยู่ในห้อง แล้วก็ไปนั่งอยู่ในมุมที่ทุกคนไม่สามารถเห็นอะไรในห้องได้ถึงจะทำได้นะคะ ไปแล้วค่ะ